สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ truck เป็นรถก่อสร้างนะ ชุดนี้ มีมาให้อยู่ทั้งหมดสี่แบบด้วยกันครับ ไม่แน่ใจว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วหรือเปล่านะ จำไม่ค่อยได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองแกะออกมาดูเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกนะครับ เป็นรถตักนะ ชุดนี้มีลานให้ด้วยนะ อ่า อ่าหมุนได้ อ่ะแต่หมุนไม่ได้รอบนะ เพราะว่ามันติดตรงนี้ครับนี่ไง มันติดตรงนี้ มันเลยหมุนได้แค่เก้าสิบองศาเอง อ่า หมุนไม่ได้รอบ ก็เลยตักตักด้านหลังไม่ได้นะชุดนี้ เออ อ่ะ เดี๋ยวให้วิ่งละกัน ลานแบบนี้น่าจะวิ่งทั้งด้านหน้า และวิ่งได้ทั้งด้านหลัง นี่ไง อ่า ใช่ ลานช้าสักนิดนึงนะชุดนี้ หมุนได้แค่นี้เอง อ่ะ มาดูแบบต่อไปกันบ้าง อันนี้รถดำ คือน่าจะยกขึ้นมาได้นะ อ่านั่นไงยกขึ้นมาได้ แต่ชุดนี้ไม่มีฝาท้ายนะ ตัวรถก็เหมือนกันทุกคันนะ ต่างกันแค่อ่าตรงส่วนนี้เท่านั้นเองครับ พลาสติกบางเบาสักนิดนึง นี่ไง อ่า ลานแน่นอยู่นะชุดนี้ ก็เหมาะให้น้องๆนะ เด็กๆนะ เอาไปเล่นกันได้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบอารถก่อสร้างนะครับ คันนี้ก็มาถึงแบบที่สามแล้ว รถผสมปูน หมุนได้ไหมหมุนได้ สามารถใส่ทรายได้นะ แต่ว่าชุดนี้มันเอาไปเล่นในกองทรายแล้วไม่ได้หรอก เดี๋ยวลานมันจะเสียถ้าทรายมันเข้าไปนะ อ่า ทำมาโอเคอยู่นะชุดนี้ แต่ไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวให้วิ่งแล้วกัน ใช้ได้นะชุดนี้ อืม เดี๋ยว อืม ชุดนี้ถ้าอยากจะให้มันวิ่งเร็วๆก็ต้องถูแรงๆหน่อยนะ อ่า อ่ะมาถึงคันที่ สี่กันบ้างสุดท้ายแล้ว เป็นรถเคน อืม เหมือนกับแบบแรกเป๊ะเลยครับแต่เปลี่ยนแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง อ้าวยืดไม่ได้ อ่ายืดหดไม่ได้ หมุนก็ประมาณเก้าสิบองศาเหมือนเหมือนคันแรกเลยนะครับไงมันทำมาเหมือนกันเลยเป๊ะ แสดงว่าตัวนี้หมุน ไปด้านหลังก็ไม่ได้ยืดหดก็ไม่ได้เออ อ่ะเดี๋ยวลองให้วิ่งแล้วกัน อ่า อืมถูแรงเลย วิ่งไกลอยู่นะเพราะว่าลานมันหมุนนานอยู่ ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านขายของเล่นนะครับชุดนี้นะ เป็นรถก่อสร้างมีมาให้อยู่ทั้งหมดสี่แบบด้วยกัน อ่ะ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ